จากศูนย์สู่ร้อยล้าน EP สาม นะฮะ อยากปังต้องมีไอเดียแจกแหล่งหาไอเดียร้อยล้านแบบเจน ไม่มีไอเดียไม่มีทางรวย แต่รู้ไหมเบบินมี ห้า แหล่งขุมทรัพย์ไอเดียเงินล้านที่ใช้ได้ฟรีทุกวัน ห้า แหล่งไอเดียทำเงินฟรีที่เบบินใช้เอง หนึ่ง. Shopee TikTok Shop Trend เข้าไปดูหมวดขายดีหรือปักตะกร้าเยอะสุด อะไรที่คนซื้อเยอะเท่ากับโอกาสทอง รีวิวทำป้าย Affiliate สอง. TikTok Search and Trending Hashtag พิมพ์คำว่าขายดีของมันต้องมีไอเดียรวย แล้วดูว่าคนเขาทำคลิปทำในแบบของเราเพิ่ม character เบบินเข้าไปหรือเพิ่ม character ของตัวเราเข้าไป สาม. Pinterest and Alibaba ถ้าจะไปไกลต้องคิดก่อนตลาดไทย ดูเทรนด์ของจากจีน หรือไอเดียสินค้าจาก Pinterest ลา สี่. YouTube ช่องต่างประเทศ ช่อง How to make money online หรือ Small Business Idea หลายอย่างเอามาปรับใช้ในไทยได้แบบเนียนๆ ห้า. สมาธิ and กระดาษเปล่า ปิดมือถือ สิบ นาทีคิดว่าถ้าเรามีเงินล้านจะขายอะไร เชื่อเถอะสมองเรามีไอเดียซ่อนอยู่ เพียงแต่ไม่เคยถามเท่านั้นแหละ อยากต้องเริ่มจากหนึ่งไอเดียแล้วลงมือทำ พรุ่งนี้เบบินจะพาไปต่อ EP สี่ ทำเงินหลักพันจากมือถือเครื่องเดียว ห้ามพลาด